สำหรับ EP นี้นะคะ เราจะมาเข้าใจกลุ่มลูกค้าในแพลตฟอร์ม Lazada นะคะ ว่าเขาเป็นคนแบบไหนกันแน่นะคะ ในการที่เขาเนี่ยทำไมถึงชอบซื้อของใน Lazada ซึ่งหลังจากที่เต้ยเนี่ยได้ทำผลสำรวจนะคะ จากคนรอบตัว แล้วก็ได้ลองเป็นลูกค้าแล้วสักระยะหนึ่งนะคะ ก็เลยมีความรู้สึกว่าLazada ก็เป็นแพลตฟอร์มหนึ่งนะที่แบบน่าสนใจมากๆ เพราะอะไรเดี๋ยวมาฟังกันค่ะ Lazada นะคะ เป็นแพลตฟอร์มที่สร้างความเชื่อในเรื่องของการคัดกลุ่มผู้ซื้อ โดยจะเน้นย้ำในเรื่องของแท้ร้านได้มาตรฐานกว่าแพลตฟอร์มอื่นๆ อันนี้เรื่องจริงนะ ใครที่ฟังข้อนี้แล้วอาจจะมีโต้แย้งนะคะ ไม่เป็นไรนะคะ มันแล้วแต่ความเห็นต่างเนาะ ซึ่งอันเนี้ยเต้ยก็ไปทำผลสำรวจมา โดยการแบบถามคนรอบข้างที่เขาเป็นทั้งผู้ประกอบการ แล้วก็เป็นลูกค้านะคะ และโดยส่วนตัวเราด้วย เราก็รู้สึกว่าแพลตฟอร์ม Lazada เนี่ยรู้สึกว่าจะเป็นน้องเล็กเนาะ ถ้าเปรียบเทียบกับแบบอีก2แพลตฟอร์มยักษ์ใหญ่ที่เขาแบบโอ้ยกระหน่ำเล่นการตลาดมากๆเลยนะคะ แต่ว่า Lazada เนี่ยก็ยังอยู่ได้ด้วยกลุ่มผู้ซื้อของเขานะคะ พอเราลองเข้ามาขายเนี่ยเราก็รู้สึกว่ามันก็มีลูกค้าจริงๆนะ มีคนซื้อของผ่าน Lazada อยู่นะเว้ย แพลตฟอร์ม Lazada นะคะ หลังจากที่เต้ยเนี่ยทำสำรวจแล้วเนี่ย ข้อที่1เนี่ยน่าสนใจมากๆเลย เพราะเราเนี่ยไม่เคยมองในเรื่องของ แพลตฟอร์มนี้คือของแท้ แต่ว่า Lazada เนี่ยเขากำลังจะฉีกตัวเองออกจาก2ค่ายนั้น โดยการบอกว่าตัวเองเนี่ยเป็นร้าน เป็นแบรนด์ เป็นแพลตฟอร์มของแท้นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยลูกค้าที่โหลดแอป Lazada เนี่ยมั่นใจได้เลยว่าร้านที่เข้ามาขายเนี่ยจะเป็นของแท้แน่นอน ประมาณนั้นนะ อันนี้คือความเชื่อที่แบบแพลตฟอร์มเขาพยายามสร้างให้เป็น character นั้น ข้อที่2นะคะ ดังนั้นจะมีกลุ่มลูกค้าส่วนหนึ่งนะคะ ที่เขามีความเชื่อ ว่าซื้อของใน Lazada จะได้ของแท้และเป็นร้านแท้เกรดดีกว่าที่อื่น ซึ่งในโลกของความเป็นจริงแล้วนั้นก็คือเจ้าของร้านที่ขายของใน Lazada ก็คือเจ้าของร้านเดียวกับที่ขายของใน Shopee Tiktok นั่นแหละ แต่ว่าก็อย่างว่านะคะว่ามันเป็นความเชื่อ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่มีผิดไม่มีถูก ในมุมของลูกค้าเขาก็จะมีความเชื่อแบบนั้น ซึ่งแน่นอนค่ะ แพลตฟอร์มเนี่ยเขาก็จะมีกฎต่างๆ มีความเข้มงวดที่เท่ากันไม่เท่ากันต่ำน้อยแล้วแต่กันไปเลยนะคะ เพราะว่าตอนแรกๆที่เต้ยลงสินค้าใน Lazada ก็มีความรู้สึกว่าลงยากเหมือนกันนะ เพราะว่าเขาจะแบบไม่ผ่านแต่แรกเลย ก็คือไม่มีการแบบ คือน้อยมากๆที่จะรอตรวจสอบนู่นนี่นั่น ก็คือถ้าไม่ผ่านก็จะบอกเลย ก็คือแบบสร้างสินค้าไม่ได้เลย อย่างเช่น ถ้าเราลงสินค้าแบบใช้คำ overclaim แบบในรูปภาพหรือว่า ในการตั้งชื่อในแคปชั่นนะคะ Lazada จะ AI จะตรวจจับเลยว่า คำ overclaim นู่นนี่นั่นนะ ตั้งแต่การลงสินค้าและ Lazada เขาจะคัดมาระดับหนึ่งแล้วว่า โอเค ร้านค้าที่เข้ามาลงหรือว่าสินค้าที่เข้ามาขายเนี่ย ต้องถูกต้องตามหลักอย.ของกฎหมายไทย นู่นนี่นั่นนะ ข้อต่อไปนะคะ ก็คือเรื่องโค้ดส่วนลดนะคะ แล้วก็กิจกรรมเกม coin ต่างๆ มีนะคะ Lazada มีเยอะมาก ไม่แพ้แพลตฟอร์มอื่นเลยนะคะ แต่หลังจากที่เราได้ ลองกด coin หรือใช้โค้ดส่วนลด ในช่วงวัน Big Sale Mid Month Payday นะคะ ถ้าเทียบกับแพลตฟอร์มอื่นก็ยังถือว่าน้อยที่สุดนะคะ ก็คือยังแพงอยู่สำหรับตัวเต้ยนะ แต่ว่าบางอันก็ถูก บางอันก็แพง ซึ่งมันแล้วแต่สินค้าแล้วก็แล้วแต่ร้านด้วย แต่โค้ดลดของแพลตฟอร์มเนี่ย มีความรู้สึกว่าก็ยังให้น้อยอยู่ อาจจะเป็นเพราะค่าการตลาดนั่นเองนะคะ แต่ก็มีกลุ่มลูกค้าที่ซื้อของในแพลตฟอร์ม Lazada อยู่นั่นเอง เพราะฉะนั้นนะคะ ลูกค้าที่ซื้อของใน Lazada เนี่ยจะค่อนข้างติดร้าน ซึ่งอันนี้เป็นเรื่องจริงพิสูจน์มาแล้ว ใน inbox เนาะแชทของ Lazada เนี่ยลูกค้าจะแบบพิมพ์เยอะมากว่าถ้าร้านดีจริงของส่งของเร็วของแท้เนี่ยเขาจะเป็นลูกค้าประจำก็คือพิมพ์มาบอกในแชทเลยเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยน้อยมากในแอปอื่นที่จะแบบพิมพ์มาอะไรแบบนี้ ซึ่ง Lazada ลูกค้าจะแบบค่อนข้างที่จะติดร้านค้ามากๆนะคะ แล้วก็เคยส่งของผิดไปแล้วลูกค้าก็แบบคว่ำบาตรเลยก็มีค่ะ เหมือนอคติร้านไปเลย ลูกค้าใน Lazada คือคนที่ยอมจ่ายมากกว่า เพราะเชื่อว่า Lazada คือของแท้ อันนี้จริงไหม อันนี้ก็จากผลสำรวจมาก็ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะคะ อย่างเช่นอุปกรณ์ IT หรือว่าพวกโต๊ะตู้ของชิ้นใหญ่ๆ ของที่มีมูลค่าสูงๆนะคะ ลูกค้าเนี่ยใน Lazada เขาจะมีความเชื่อใจแพลตฟอร์ม Lazada มากกว่า ซึ่งในตามหลักของเราอะถ้าเราพูดในมุมของผู้ประกอบการเราก็รู้สึกว่ามันคือทั่วไป แต่ในมุมของลูกค้า ลูกค้ากลุ่มหนึ่งมีความเชื่อแบบนี้จริงๆนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราจะเข้ามาเล่น Lazada การทำความน่าเชื่อถือของร้านค้ามีความสำคัญ มากๆ ซึ่งจริงๆมันก็สำคัญทุกแพลตฟอร์มเนาะ แต่ก็จะให้ความสำคัญตั้งแต่ในเรื่องของ หน้าร้านค้าสินค้าทุกอย่างทุกอย่างเลยนะคะ ก็จะย้ำเรื่องนี้อยู่เสมอ เพราะฉะนั้นนะคะ ใครที่จะลงมาเล่นใน Lazada นะคะ คือเต้ยเชื่อว่าหลายคนคงจะขายในแพลตฟอร์มอื่นมากันมากๆแล้วแหละ เราอาจจะมาเพิ่มสเกลยอดขายในแพลตฟอร์ม Lazada เหมือนเต้ยเนาะ ตัวเต้ยก็รู้สึกว่ามันเหมือนแพลตฟอร์มแอปส้มมันก็อิ่มและมันควรที่จะแบบสเกลยอดไปได้มากอีก โดยการแบบข้ามค่ายดูไหมไปกินลูกค้าแพลตฟอร์มอื่น ซึ่งพอเราอะข้ามค่ายมาเรารู้สึกว่ายอดขายที่ทอรวมทุกแพลตฟอร์มมันโตขึ้นค่ะ บางทีอ่ะมันมีลูกค้าที่ติดแพลตฟอร์มจริงๆมีนะ และอีกมุมหนึ่งนะคะ ในมุมของผู้ประกอบการ เต้ยก็มีความรู้สึกว่าลูกค้าอย่างเช่นลูกค้ารู้อยู่แล้วว่า บางทีลูกค้าไม่ได้ติดแพลตฟอร์ม ลูกค้าติดโค้ด ลูกค้าจะมีทั้งหมด3แอป มันจะมีกลุ่มนี้ด้วยนะ อย่างเช่นมีทั้ง TikTok Seller มีทั้ง Tiktok แล้วก็มี Lazada มี Shopee และวัน Big Sale อะค่ะ เวลาลูกค้าใช้โค้ดทีนึงอะ3แพลตฟอร์มนี้เขาแจกโค้ดอยู่แล้วเนาะ สมมติว่าเรามีเงิน10,000อะ เราใช้โค้ดแบ่งกระจายใช้โค้ดได้เลยอะแบบแพลตฟอร์มละ 5,000 หรือแพลตฟอร์มละ 3,500 แล้วก็ไปซื้อของที่มันได้โค้ดส่วนลดอะค่ะ มันก็จะคุ้มสำหรับผู้ซื้อ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมีกลุ่มลูกค้าที่เหมือนดักรอโค้ดและซื้อเฉพาะวัน Big Sale เพราะฉะนั้นถ้าเราอ่ะมีทั้งหมด3ร้าน 3 Account 3 แพลตฟอร์ม มันก็จะได้เปรียบแน่นอน เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่แบบกำลังลังเลว่าเออจะมาลุย Lazada ดีไหมเนี่ยเต้ยว่าเข้ามาเริ่มเถอะเพราะว่าข่าวที่เขาบอกว่า ปีนี้ Lazada จะเล่นใหญ่เนี่ยไม่รู้เหมือนกันนะนี่ก็จะครึ่งปีแล้วนะก็ยังไม่เห็นจะแบบโปรโมทอะไรมากเลยนะคะแต่ว่าเขาก็มีฟีเจอร์เยอะแยะมากมายเลยนะคะก็ลองเข้ามาดูแต่โดยรวมๆแล้ว EP นี้เราก็จะมาพูดถึงพฤติกรรมของลูกค้าเป็นหลักนะคะสรุปทั้งหมดทั้งมวลแล้วนะคะ จากที่เต้ยทำผลสำรวจมานะเต้ยมีความรู้สึกว่าแพลตฟอร์ม Lazada เขาพยายามที่จะไม่แข่งกับทั้ง2แพลตฟอร์มทั้ง Shopee กับ Tiktok เลยคือเขาจะไม่ได้บอกของเขาถูกที่สุดนะแต่จะอารมณ์เหมือนของแพลตฟอร์มเขาอ่ะเป็นร้านที่มีคุณภาพมากที่สุดถ้าเราอ่ะเข้ามาลุยใน Lazada ความน่าเชื่อถือของร้านค้ามีความสำคัญมากๆนะคะตั้งแต่รูปตั้งแต่ชื่อตั้งแต่แบบการตอบแชทการส่งของแพ็กเกจต่างๆนะคะก็ต้องให้ความสำคัญในเรื่องของตรงนี้ด้วยเพราะถ้าลูกค้าติดร้านแล้วเต้ยมองว่า Lazada เนี่ยเป็นแพลตฟอร์มที่ลูกค้าติดร้านเราจะได้ลูกค้าเก่าแบบเยอะมากๆ